ผมเป็นคนนครสวรรค์ครับ เมื่อสักสิบปีก่อน ผมเรียนจบใหม่ๆ ช่วงนั้นผมเที่ยวกลางคืนเกือบทุกคืน มีเพื่อนกินเหล้า เข้าผับตลอด จนมีอยู่วันหนึ่ง ผมเจอผู้หญิงคนหนึ่งในผับ เธอสวยมาก และอายุไล่เลี่ยกับผมเลย ผมบอกเพื่อนว่าชอบ และจะจีบ แล้วผมก็จีบเธอติดด้วยนี่สิครับ ช่วงนั้นผมหลงเธอมากๆ ถึงขนาดพาเธอมาอยู่ที่บ้านผมเลย เฮ้อ อยู่ๆ ก็คิดถึงเธอคนนั้นขึ้นมาดื้อๆเลยฮะ ทั้งๆที่ไม่เคยคิดถึงเลยตั้งแต่เธอจากไป เอ๊ะ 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 อะไรเนี่ย อยู่ๆก็รู้สึกเหมือนมีลมพัดปะทะตัววูบนึง แรงมากเลยฮะ ผมมองไปที่หน้าต่าง ห้องครัวเห็นมันเปิดอยู่ ก็เข้าใจว่าฝนใกล้ตกลมเลยพัดมา ผมเลยเดินไปปิด แล้วขึ้นไปที่นอนต่อ ผมนอนตะแคงอยู่ แต่รู้สึกเหมือนมีใครมานอนอยู่ข้างหลังผมเลย
เฮ้อ เฮ้อ เฮ้อ
คือได้ยินเสียงหายใจชัดเจนดังฟืดฟาด ยาวๆ ช้าๆ เป็นจังหวะ ผมเริ่มใจไม่ค่อยดีละ สักพัก สิ่งที่อยู่ข้างหลังผม มันก็ดึงมือผมไป รู้สึกถึงความเย็นเหมือนมีมือเอาไปแช่น้ำเย็น ยังไงอย่างนั้น ผมรวบรวมกำลังเด้งตัวขึ้นมา แสงไฟจากโคมไฟบนหัวนอน ทำให้มองเห็นรอบๆห้องได้ แต่ก็ไม่มีอะไร ว่างเปล่า ตอนนั้นผมไม่กลัวอะไรเท่าไหร่ แต่ก็ตกใจมากกว่า ยังคิดว่าเป็นฝันก็แล้วกัน หรือน่าจะเกิดจากพิษไข้ก็เป็นได้ หลังจากวันนั้น ในตอนเช้า ผมก็ไปทำงานตามปกติไม่มีอะไร แต่พอตกกลางคืน เวลานอน ผมมักจะเจอเหตุการณ์แบบเดียวกันที่ผมเล่าข้างต้นบ่อยๆ แรกๆ ก็คืนเว้นคืน สองถึงสาม คืน จนหลังๆ ผมมาเจอทุกคืน และคืนที่เลวร้ายที่สุดก็มาถึงครับ คืนนั้น ผมเข้านอนตามปกติ สวดมนต์ก่อนนอน พอกำลังเคลิ้มหลับ ไอ้สิ่งนั้นมันก็มาอีกแล้ว และคราวนี้มันจัดผมหนักเลย มาทั้งรูป ทั้งกลิ่น ทั้งสัมผัส คือมันมานอนกอดผมเลยครับ ผมเหลือบหางตามอง มันเป็นรูปร่างเหมือนคน ตามตัวที่มีแผลเหมือนไฟไหม้ ดำๆ แดงๆ ทั้งหน้าทั้งตัวเลย กลิ่นเหม็นเหมือนเนื้อเน่าไหม้ๆ เค็มๆ ตลบตะอวนไปมา ผมนี่แทบจะอ้วกให้ได้
เรารักเธอนะ เรารักเธอมากๆเลยนะเลิฟ เรารักเธอ <laughs> เราสัมผัสเธอได้ด้วย ดีจังเลยนะ
ผมกลัวจนร้องไห้ฉี่แตก คือกลัวจนคืนนั้นผมช็อกสลบไปเลย ผมก็ยังไม่กล้าเล่าเรื่องนี้ให้แม่ฟัง กลัวแม่จะเป็นห่วง ช่วงนั้นผมไม่อยากให้มีกลางคืนเลยครับ พอตกตะวันตกดิน ผมไม่อยากเข้านอนเลย บางคืนฝืนไปถึงตีสองถึงตีสาม ให้มันง่วงจัดๆจนสวิตช์ดับไปเอง แต่บางครั้งก็ไม่รอดครับ มันยังตามรังควานผมตลอด จนผมเริ่มโทรมเพราะไม่ได้หลับไม่ได้นอน จนหนักเข้า ผมไม่นอนบ้านแล้วครับ พอเลิกงาน กลับมาอาบน้ำกินข้าวกับแม่เสร็จ ก็ต้องโกหกว่ามีงานแล้วขับรถออกไป ขับไปจนกว่าจะง่วง อาศัยจอดหลับตามปั๊ม ตามที่จอดรถโรงแรม อพาร์ตเมนต์ ที่เขาให้จอดฟรี เป็นแบบนั้นอยู่หลายวัน แต่ก็แปลกที่ผมนอนในรถกลับไม่เจอสิ่งนั้น แต่ผมก็ไม่ไหวครับ ร่างกายมันทรุดโทรมลงเรื่อยๆ มันหนักมากจริงๆ
นี่ทำงานจนมืดค่ำขนาดนี้จะไหวไหมเนี่ยฮะ
เออ กลับไปก่อนเถอะนะ
นี่อย่าบอกนะว่าจะเลิกตีสองอีกอ่ะ
อืม ทำโอทีน่ะ
พักบ้างนะ
โอ้ย อย่ายุ่งได้ไหมวะ
เฮ้ยนี่เราพูดดีๆด้วยนะเลิฟคนเขาเป็นห่วงทำไมพูดแบบนี้วะ
จะกลับก็กลับไปดิ เครียดจะตายอยู่แล้วเนี่ย
บ้าไปแล้วหรือไงอ่ะเออหลังจากนี้ก็อยู่คนเดียวไปเหอะหงุดหงิดว่ะ
ผมทั้งเครียดและซึมเศร้า จนเพื่อนๆเริ่มหายไปทีละคน และมีบางคนได้บอกกับผมว่าผมเริ่มพูดคนเดียว ซึ่งผมไม่รู้ตัวเองมาก่อนเลย ได้แต่งงว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับผมวะ พอผมกลับมานอนบ้าน ผมก็เจอสิ่งนั้นทุกคืนเลย เชื่อไหมครับ ผมร้องไห้ หัวเราะ ชกกำแพง เหมือนเสียสติไปเลย จนแม่ผมนึกได้ว่าผมเป็นบ้า ต้องพาไปรักษาที่จิตเวช ผ- ผ- ผมเจอเหตุการณ์แบบนั้นติดกันมานานมากครับหมอ ผมจะทำยังไงถึงจะไล่มันไปได้หรอครับ ผมเครียดและนอนไม่ได้เลย บางครั้งผมก็พูดอยู่คนเดียวด้วยครับ
ในเคสนี้หมอคิดว่าคนไข้น่าจะคิดไปเองมากกว่านะคะเอ่อมันเป็นผลมาจากการที่คนไข้เป็นโรคซึมเศร้าด้วย งั้นเดี๋ยวหมอจะจัดยาไปให้แล้วกันนะ
เออ เออครับ
ไม่ต้องกังวลไปหรอกนะคะ ทานยาให้ตรงเวลา เดี๋ยวก็หายนะ
ตอนนั้นผมเสียงาน โดนเลิกจ้าง เพื่อนฝูงไม่คบ คิดว่าผมเป็นบ้า มีแต่แม่เท่านั้นที่คอยดูแลผม ช่วงนั้นผมคิดอยากฆ่าตัวตายจริงๆ คือมันกลัวจนถึงขั้นสุดแล้วครับ ในวันหนึ่ง ผมขับรถออกมาจากบ้านไปเรื่อยๆ ไม่มีจุดมุ่งหมาย จนเริ่มรู้สึกคอแห้ง เลยแวะซื้อน้ำดื่ม ขณะกำลังเลือกน้ำในตู้ หูผมก็ได้ยินเสียงคนแก่สองคนคุยกัน
ลูกเขยฉันน่ะนะโดนเมียน้อยทำของเกือบตายแล้วอ่ะ
หามันรุนแรงขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ใช่นะสิ
ยุคนี้นี่มีอะไรแบบนี้อีกสินะ
ดีนะแต่อาจารย์ช่วยไว้ทันอ่ะ
ช่วยทันเหรอ
เกือบตายอยู่เหมือนกันนะ
แค่ผมได้ยินเท่านั้นแหละครับ มันเหมือนมีพระมาโปรด หรืออะไรก็แล้วแต่ เหมือนเทปกรอย้อนกลับไปถึงคำพูดอาฆาตของเธอคนนั้น ผมเริ่มคิดแล้วว่าผมอาจจะโดนของแน่ เอ่อ ขอโทษนะครับ คือว่าอาจารย์ท่านนั้นอยู่ที่ไหนนะครับ
น้องคือใครเหรอจ๊ะ
เออ คือช่วยผมด้วยเถอะครับ อาจารย์ท่านนั้นอยู่ที่ไหนนะครับ
ได้สิงั้นเดี๋ยวยายให้แล้วกันนะ อืม ชื่ออาจารย์สมบัติเป็นหมอไสยศาสตร์แก้มนต์ดำต่างๆนะไปให้แกลองช่วยดูนะพ่อหนูนะ
เออ ขอบคุณครับ ผมรีบจดที่อยู่ไปทางอย่างละเอียด พอกลับมาบ้าน ผมก็เริ่มเล่าทุกเรื่องให้แม่ฟัง แม่ตกใจมาก แทบจะร้องไห้ บอกว่าทำไมไม่รีบบอก ปล่อยจนถึงขั้นขนาดนี้ ไม่ตายไม่บ้าก็บุญแล้ว วันรุ่งขึ้น ผมกับแม่ก็รีบออกจากบ้านไปตามที่อยู่ของอาจารย์สมบัติทันที ทางไปค่อนข้างไกลมาก และกันดาร ออกจากตัวอำเภอไปไกล พอถึงผมก็เล่าทุกอย่างให้อาจารย์สมบัติฟัง
โดนจริงๆด้วย ของแรงมากเลยล่ะ เป็นพวกของแขกล่ะ ถ้าไม่แก้อาจถึงตายหรือไม่ก็เป็นบ้าไปเลย อืม เอางี้แล้วกันนะ เตรียมของมาวันรุ่งขึ้นนะ มีไข่ไก่หกฟอง ธูปเทียน ขี้ผึ้งแท้ บุหรี่ หมากพลู และน้ำเปล่า เอามาที่นี่พรุ่งนี้ ส่วนวันนี้ตอนนอน อมน้ำมนต์นี่เอาไว้ด้วยล่ะ
ครับอาจารย์ เชื่อไหมครับว่าไข่ทั้งหกฟองที่ตอกออกมานั้นเน่าหมดเลย มีหยดเลือดบ้าง ไข่แดงแตกบ้าง เป็นสีคล้ำบ้าง ซึ่งก่อนมาผมเป็นคนไปซื้อเองมาจากเซเว่น มันจะเน่าได้ยังไงทั้งหกฟองนะ
จริงสินะ งั้นไปรอด้านหน้าก่อนเลยนะ หันหน้าไปทางทิศตะวันตกล่ะ เหยียดขานั่งพนมมือเอาไว้นะ
ครับอาจารย์ หลังจากนั้นอาจารย์แกก็สวดคาถาอะไรสักอย่าง ที่ฟังไม่รู้เรื่องสวดอยู่นาน พร้อมกับน้ำมนต์ไปด้วย ขณะที่สวดอาจารย์ก็ถือมีดดาบยาวเท่าศอก ค่อยๆเอามาวางบนหัว หลัง แขน และขา เหมือนแตะๆทำแบบนั้นสลับไปมาอยู่พักใหญ่เลยล่ะ จนผมรู้สึกเริ่มเวียนหัว ในหัวมีเสียงวิงวิงเหมือนจะเป็นลม ผมรู้สึกขนลุกซู่ตลอดเวลาที่สวด ขณะที่ผมกำลังนั่งมึนงงๆอยู่ ก็เหมือนมีอะไรบางอย่างมากระทบที่หลัง ผมอย่างแรงเลยละสามครั้ง สักพักผมก็ถูกเอาน้ำเย็นๆมาราดบนหัวโครมใหญ่ ตอนนั้นผมรู้สึกโล่งมาก เหมือนอะไรบางอย่างไหลออกไปจากตัวถึงปลายเท้า มันโล่งสบายเหมือนคนนอนเต็มอิ่ม
เอาละเสร็จแล้วล่ะ
ครับครับอาจารย์
เรียบร้อยไหมลูก
ครับแม่ มันโล่งมากเลยครับ
ของที่เองโดนน่ะมันเป็นของแขก มันใช้ผีตายโหงที่เผาไม่ไหม้มาเล่นงานเอง อาจารย์รู้ว่าใครเป็นคนทำและได้ส่งมันกลับไปแล้ว แต่เองไม่ต้องรู้หรอกว่าใคร แค่ทำบุญให้มากๆก็พอ
เออครับครับ
<sighs> ใครกันนะที่มันมาทำร้ายลูกแม่เนี่ยหึ
น้ำมนต์ที่ให้ไปพรมทั่วบ้านล่ะ และอาบดื่มกินเพื่อไล่ไอ้พายจากตัว และจากตัวบ้านให้หมด ทำติดต่อกันเป็นเวลาเจ็ดวันนะ ก็จะไม่มีอะไรแล้วล่ะ
ครับอาจารย์ขอบคุณมากครับ
อ๋อนี่ค่ะอาจารย์ห้าพันพอไหมคะหรือว่าหนึ่งหมื่นเท่าไหร่ก็ได้ฉันจ่ายหมดเลยค่ะ
ขอแค่ค่าครูเจ็ดบาทก็พอแล้ว
ผมอึ้งและศรัทธาท่านมากๆ แม่ครับ อาจารย์ทำอะไรผม ทำไมรู้สึกเจ็บๆที่หลังล่ะ
อาจารย์แกเอามีดดาบฟันกลางหลังสามครั้งติดติดกันอย่างแรงขนาดแม่นั่งห่างๆยังได้ยินเสียงชัดเจนก็ตกใจเหมือนกัน
พอผมกลับมาถึงบ้านก็เปิดเสื้อดูที่หลัง ก็พบว่ามีรอยแดงจางๆเท่านั้นเอง ซึ่งมันแปลกมาก เพราะมีดดาบคมซะขนาดนั้น แถมยังฟันแรงอีกต่างหาก กลับไม่เข้าเนื้อผมเลย ผมเข้าใจว่าไอ้ที่ถูกฟันนั้นคงไม่ใช่ผม แต่คงเป็นไอ้ผีตนนั้นต่างหาก แล้วหลังจากนั้น ผมก็ไม่เห็นผีตนนั้นอีกเลยครับ
ว้าวว้าวสติกเกอร์ไลน์ ProGresS แปดสิบเก้า มีวางจำหน่ายแล้วใน LINE Store นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะอ๋ออันนี้เป็นเล็งแนะนำเลย
ขอขอบคุณ True Super Fiber Gamer Pro Pack ที่สนับสนุนแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตไฟเบอร์สุดแรงเพื่อเหล่าเกมเมอร์ตัวจริง ในราคาใหม่ โคตรคุ้ม เสถียร เริ่มต้นเพียง แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน ความเร็ว สองร้อย ต่อ สองร้อย เมก เล่นเกม เล่นเน็ตลื่นไหล ไม่มีสะดุด แถมค่าอัพโหลดเท่ากับดาวน์โหลดอีกด้วย บอกเลย งานนี้เล่นเกมก็ดี จะสตรีมก็ง่าย เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูรายละเอียดที่ description ด้านล่างคลิปนี้เลย และเพื่อนๆสามารถเข้าไปสมัครแพ็กเกจนี้ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูซูเปอร์ไฟเบอร์เกมเมอร์โปรแพ็ค ดอท คอม อย่าลืมคลิกเข้าไปดูกันนะครับ